เซเว่นอุปนิสัยสำหรับผู้ทรงประสิทธิผลยิ่ง หรือ The Seven Habits of Highly Effective People นั่นเองค่ะ คือหนังสือเล่มนี้เนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะคะ ยอดขายแบบโหทั่วโลก ยี่สิบ ล้านเล่ม แล้วดร Stephen Covey ผู้เขียนเนี่ยนิตยสาร Time ยังยกย่องเลยว่าเป็นบุคคลต้นแบบคำถามคือ อะไรคือเคล็ดลับอะไรคือแก่นที่ทำให้หนังสือเล่มนี้มันยังทรงพลังมาถึงทุกวันนี้คะ มันต่างจากเล่มอื่นยังไง
ครับ เป็นคำถามที่ดีเลย คือจากวิดีโอที่เขาสรุปมาเนี่ยเขามองภาพรวมได้น่าสนใจมากครับ เขาแบ่ง เจ็ด อุปนิสัยเป็น สาม กลุ่มหลักๆ นะ กลุ่มแรกเขาเรียกว่าชัยชนะส่วนตน หรือ private victory อันเนี้ยคือสร้างจากข้างในตัวเราก่อน กลุ่มที่ สอง คือชัยชนะส่วนรวม หรือ public victory อันนี้จะเกี่ยวกับเรื่องคนอื่น การทำงานร่วมกับคนอื่น แล้วก็กลุ่มสุดท้ายคือการลับคม หรือ renewal การพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ ครับ ทั้งหมดนี้มันไม่ใช่แค่list สิ่งที่ต้องทำนะ แต่มันเหมือนเป็นเอ่อกรอบความคิดหรือ framework ให้เราพัฒนาตัวเองได้อย่างยั่งยืนเลย
โห ฟังดูเป็นระบบมีโครงสร้างชัดเจนมากเลยค่ะ เอาล่ะ งั้นเรามาลองแกะดูกันทีละส่วนเลยดีกว่าค่ะ ว่าแต่ละอุปนิสัยมันคืออะไรกันแน่ เริ่มจากกลุ่มแรกก่อนเลยนะคะชัยชนะส่วนตน สาม อุปนิสัยแรก อุปนิสัยที่ หนึ่ง เป็นคน proactive คำนี้ได้ยินบ่อยมากเลยค่ะ แต่ที่วิดีโอสรุปมาเหมือนจะลึกกว่าแค่ขยันทำงานเชิงรุก มันคือรับผิดชอบชีวิตตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ และสำคัญที่สุดเลยเป็นจุดเริ่มต้นเลยก็ว่าได้ proactive ในความหมายนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ขยันหรือริเริ่มทำอะไรใหม่ ๆ นะครับ แต่แกนจริง ๆ คือการที่เราเอ่อตระหนักว่าเรามีอิสระที่จะเลือก คือระหว่างสิ่งเร้าที่เข้ามากระทบเรา กับการตอบสนองของเราเนี่ยมันมีช่องว่างอยู่ คนส่วนใหญ่มักจะตอบสนองไปแบบอัตโนมัติเลย ตามอารมณ์ตามสถานการณ์ แต่คนที่เป็น proactive จะรู้ว่า เฮ้ย เราเลือกได้นะ เลือกที่จะตอบสนองโดยยึดตามคุณค่าหลักการที่เราเชื่อ แทนที่จะปล่อยให้สถานการณ์หรือคนอื่นมาคุมเรา
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือเปลี่ยนจากที่เราเป็นผลของสิ่งที่เกิดขึ้น มาเป็นคนสร้างผลลัพธ์ในชีวิตเราเอง
ถูกต้องครับ เป๊ะเลย คือเปลี่ยนจากความคิดแบบเอ่อฉันเป็นเหยื่อ โทษนั่นโทษนี่ มาเป็นความคิดแบบฉันสร้างได้ ฉันควบคุมได้ จุดที่วิดีโอเขาเน้นมาก ๆ และผมว่ามันทรงพลังคือ พอเรารู้ว่ามีช่องว่างตรงนั้นแล้วเนี่ย เราต้องใช้มันอย่างมีสติ มันคือการดึงอำนาจกลับมาที่เราจริง ๆ นี่คือพื้นฐานของการเปลี่ยนแปลงจากข้างในสู่ข้างนอกเลยครับ
โหทรงพลังจริง ๆ ค่ะ ฟังแล้วฮึกเหิมเลย พอเราเริ่มรับผิดชอบชีวิตตัวเองแล้ว อุปนิสัยที่ สอง ก็ตามมาคือ เริ่มทุกอย่างด้วยจุดหมายในใจ begin with the end in mind อันนี้ก็เหมือนตั้งเป้าหมาย แต่ก็ไม่ใช่ซะทีเดียว
ครับ มันมากกว่าการตั้งเป้าหมายธรรมดาธรรมดาหน่อย วิดีโอเขาอธิบายว่ามันคือการสร้างครั้งแรก ซึ่งเกิดขึ้นในหัวเราในจินตนาการเราก่อน ก่อนที่จะมีการสร้างครั้งที่สองคือการลงมือทำจริงในโลกภายนอก ลองนึกภาพสร้างบ้านก็ได้ครับ เราต้องมีแบบแปลนในใจหรือบนกระดาษก่อนใช่ไหมครับ ว่าหน้าตาเป็นไงมีกี่ห้อง ชีวิตก็เหมือนกัน การมีจุดหมายในใจที่ชัดเจนมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องความสัมพันธ์ หรือภาพรวมชีวิตที่เราอยากได้ มันคือการสร้างพิมพ์เขียวชีวิตขึ้นมาก่อน
หมายความว่าเราต้องเห็นภาพสุดท้ายเลยว่าเราอยากให้มันจบลงแบบไหน อยากเป็นคนแบบไหนก่อนจะเริ่มทำอะไรจริงจัง
ใช่ครับ ชัดแบบนั้นเลย ชัดจนถึงขั้นว่า ถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของเรา เราอยากให้คนพูดถึงเราว่ายังไง อยากทิ้งอะไรไว้ การมีภาพสุดท้ายเนี่ย มันเหมือนมีเข็มทิศนำทางครับทำให้ทุกการตัดสินใจทุกการกระทำในแต่ละวัน มันสอดคล้อง มันมุ่งไปสู่เป้าหมายนั้นจริง ๆ ช่วยให้เราไม่หลงทางไปกับเรื่องที่ไม่สำคัญ หรือเรื่องที่มันขัดกับเป้าหมายระยะยาวของเรา วิดีโอเขาชี้ว่านี่คือการเปลี่ยนจากการใช้ชีวิตแบบเออตอบสนองไปเรื่อยๆ มันเป็นการใช้ชีวิตแบบออกแบบสร้างเองอย่างมีเป้าหมายครับ
อือหือเป็นการมองภาพใหญ่ที่สำคัญมากจริง ๆ ค่ะ พอมีเป้าหมายชัดเจนแล้วก็มาถึงอุปนิสัยที่ สาม ในกลุ่มแรกทำสิ่งสำคัญที่สุดก่อน หรือ put first things first อันนี้เหมือนจะเกี่ยวกับการจัดการเวลา แต่ก็เหมือนจะไม่ใช่แค่เรื่องเวลาอีกแล้ว
ถูกต้องครับ วิดีโอเขาเน้นเลยว่า อันนี้ไม่ใช่แค่ time management นะ แต่เป็น life management หรือ self management เลย หัวใจมันไม่ใช่การทำทุกอย่างให้เสร็จ หรือจัดการเรื่องด่วนที่มันวิ่งเข้ามาหาเราตลอดเวลา แต่คือการมีวินัยที่จะเลือกทำสิ่งที่สำคัญจริง ๆสำคัญในที่นี้คือสอดคล้องกับจุดหมายในใจ อุปนิสัย สอง และคุณค่าของเราอุปนิสัย หนึ่ง ถึงแม้ว่าสิ่งนั้นมันอาจจะยังไม่ด่วนณตอนนั้นก็ตาม
แล้วเราจะรู้ได้ไงคะว่าอะไรสำคัญอะไรด่วน ในชีวิตจริงมันปนๆกันไปหมดเลยค่ะ
นี่แหละครับ ความท้าทาย วิดีโอเขาก็อ้างอิงถึงเมทริกซ์การจัดการเวลา ที่แบ่งงานเป็น สี่ ช่องตามแกนสำคัญไม่สำคัญกับด่วนไม่ด่วนนะครับ คนส่วนใหญ่มักจะติดอยู่ในช่อง หนึ่งสำคัญและด่วน พวกวิกฤต ปัญหาไฟไหม้ กับช่อง สาม ไม่สำคัญแต่ด่วน พวกเรื่องจุกจิก คนอื่นมาขัดจังหวะ แต่อุปนิสัยที่ สาม เนี่ยเรียกร้องให้เราใช้เวลามากๆในช่องที่ สอง ครับ คือสำคัญแต่ไม่ด่วน
ช่องสองนี้มีอะไรบ้างคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะ
ได้ครับ ก็อย่างเช่น การวางแผนระยะยาว การป้องกันปัญหาแต่เนิ่นๆ การสร้างความสัมพันธ์ดีๆ การเรียนรู้พัฒนาตัวเอง การออกกำลังกายดูแลสุขภาพ หรือการหาโอกาสใหม่ๆ สังเกตไหมครับ ว่าพวกนี้มันผัดง่ายมาก เพราะมันไม่ด่วนไม่เร่งเรา แต่มันคือสิ่งที่สร้างผลลัพธ์ที่ดีจริง ๆ ในระยะยาว การฝึกข้อนี้เลยต้องมีวินัย ต้องกล้าปฏิเสธสิ่งที่ไม่สำคัญ แม้ว่ามันจะดูด่วนก็ตามครับ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ เหมือนเป็นการลงทุนในระยะยาว มากกว่าแก้ปัญหาเฉพาะหน้า พอเราสร้างชัยชนะส่วนตน สาม ข้อนี้ได้แล้ว ก็พร้อมจะก้าวไปสู่ชัยชนะส่วนรวมแล้วสินะคะ ซึ่งเกี่ยวกับคนอื่น อุปนิสัยที่ สี่ คิดแบบ win-win
ใช่ครับ win-win นี่ไม่ใช่แค่เทคนิคเจรจานะครับ แต่มันเป็นทัศนคติเลย เป็นมุมมองต่อความสัมพันธ์ การทำงานกับคนอื่น วิดีโอเขาสรุปว่ามันคือการพยายามหาทางออกที่เอ่อทุกฝ่ายได้ประโยชน์ร่วมกัน mutual benefit แล้วก็พอใจด้วยกัน mutual satisfaction เป็นการมองว่าโลกนี้มันมีพอสำหรับทุกคนนะครับ abundance mentality ไม่จำเป็นต้องแข่งกันให้มีคนแพ้คนชนะ win lose หรือยอมยอมกันไปแล้วก็ไม่มีใคร happy lose lose
แล้วถ้าสมมุติว่าพยายามแล้วแต่หาจุดที่ win-win ไม่ได้จริงๆล่ะคะทำยังไงดี
จุดนี้ก็น่าสนใจครับ วิดีโอเขาอธิบายว่า ถ้าพยายามเต็มที่แล้วนะ แต่มันหาทางออกที่ทุกคนรู้สึกว่าชนะจริง ๆ ไม่ได้เนี่ย ทางเลือกที่ดีกว่าการประนีประนอมแบบฝืนๆ หรือตกลงไปทั้งที่ขัดใจ ก็อาจจะเป็นการเลือกที่จะไม่ตกลงหรือ no deal ไปเลย อย่างน้อยก็ในตอนนั้น คือการที่เราคุยกันเปิดอกเคารพกันแล้วบอกว่า เออ ตอนนี้ยังหาจุดร่วมที่ดีที่สุดไม่ได้ ขอไม่ตกลงดีกว่า มันอาจจะช่วยรักษาความสัมพันธ์ไว้ได้ ดีกว่าฝืนทำข้อตกลงที่มันไม่โอเคกับใครสักฝ่าย
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากค่ะ คือมองยาวๆ ให้ความสำคัญกับผลลัพธ์และความสัมพันธ์ด้วย ต่อไปอุปนิสัยที่ ห้า เข้าใจผู้อื่นก่อน แล้วจึงให้ผู้อื่นเข้าใจเรา seek first to understand, then to be understood ข้อนี้ส่วนตัวคิดว่าท้าทายธรรมชาติเรามากๆเลยนะคะ เพราะปกติเราก็อยากจะพูดก่อน อยากให้คนอื่นเข้าใจเราก่อนเลย
ท้าทายมาก ๆ ครับ แต่เป็นหัวใจของการสื่อสารที่ดีและการสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งจริง ๆ เลย วิดีโอเขาเน้นเรื่องการฟังอย่างเข้าอกเข้าใจ หรือ empathic listening ซึ่งมันต่างจากการฟังทั่วไปที่เราทำทำกันอยู่นะครับ เช่น ฟังเพื่อจะเถียง ฟังเพื่อจะตัดสิน ฟังเพื่อจะแนะนำ หรือฟังจากมุมเราเอง empathic listening คือการพยายามเข้าไปอยู่ในโลกของอีกฝ่ายจริง ๆ ฟังเพื่อจะเข้าใจกรอบความคิดเขา ความรู้สึกเขา มุมมองเขา จากมุมของเขาเองนะ ไม่ใช่จากมุมเรา โดยที่ยังไม่ต้องรีบตัดสิน หรือรีบเข้าไปแก้ปัญหาให้เขา
แล้วมันยากตรงไหนคะ การฟังแบบนี้
ยากตรงที่เราต้องเออพักความอยากพูดเรื่องตัวเอง หรือความอยากจะซ่อมปัญหาให้เขาไว้ก่อนนะครับ ต้องใช้ทั้งหู ทั้งตา ทั้งใจเลยในการฟัง ฟังทั้งสิ่งที่เขาพูด ทั้งน้ำเสียง ภาษากาย หรือแม้แต่สิ่งที่เขาไม่ได้พูดออกมา เพื่อให้เข้าใจความหมายจริง ๆ ที่ซ่อนอยู่ มันต้องใช้สมาธิ ความอดทน และก็ความอยากเข้าใจเขาจริง ๆ แต่ผลลัพธ์ที่ได้คือ เมื่ออีกฝ่ายรู้สึกว่า เฮ้ย คนนี้เข้าใจเราจริง ๆ felt understood กำแพงในใจเขาจะลดลง และเขาจะเปิดใจรับฟังมุมมองหรือคำแนะนำของเรามากขึ้น แบบว่าอย่างไม่น่าเชื่อเลย วิดีโอเขาเปรียบเหมือนการฝากเงินเข้าบัญชีออมใจกับอีกฝ่ายครับ
โอ้โห เห็นภาพเลยค่ะ เป็นการลงทุนทางใจที่สำคัญมากจริง ๆ พอเราเข้าใจกันแล้วก็มาถึงข้อที่ หก ผนึกพลังผสานความต่าง หรือ synergize
ครับ Synergy คือภาวะที่เอ่อผลลัพธ์รวมที่ได้จากการทำงานร่วมกัน มันมากกว่าผลรวมของแต่ละส่วนที่ทำแยกกัน หรือที่เขาพูดง่ายๆว่า หนึ่ง plus หนึ่ง อาจจะไม่ได้เข้ากับ สอง แต่เป็น สาม เป็น สิบ หรือมากกว่านั้น วิดีโออธิบายว่า Synergy เนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราเปิดใจจริง ๆ ซึ่งก็ต้องใช้ Habit ห้า มาช่วย คือเข้าใจคนอื่นก่อน แล้วก็มองเห็นคุณค่าในความแตกต่างหลากหลายของผู้คน ไม่ว่าจะเป็นความคิดเห็น ประสบการณ์ หรือมุมมองที่มันต่างกันไป
หมายความว่า แทนที่เราจะมองว่าความแตกต่างมันเป็นปัญหา เราควรมองว่ามันเป็นโอกาสเหรอคะ
ถูกต้องครับ แทนที่จะมองว่า เฮ้ยทำไมคิดไม่เหมือนกัน แล้วพยายามทำให้ทุกคนคิดเหมือนกันหมด ให้มองว่าความแตกต่างพวกนั้นล่ะ คือวัตถุดิบชั้นดีเลย ที่จะเอามาสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ หรือหาทางออกที่ดีกว่าเดิมได้ พอเราเอาจุดแข็ง เอามุมมองที่หลากหลายมาผสมกันอย่างเคารพ อย่างสร้างสรรค์เนี่ย เราอาจจะเจอทางเลือกที่ สาม third alternative ซึ่งเป็นทางออกใหม่ที่มันดีกว่าความคิดเดิมๆของแต่ละคน ซึ่งอาจจะไม่มีใครคิดออกคนเดียวก็ได้ นี่คือพลังของการทำงานเป็นทีมจริง ๆ ครับ แล้วก็เป็นที่มาของนวัตกรรมด้วย
สุดยอดเลยค่ะ ทำให้เห็นเลยว่า การทำงานด้วยกันมันมีพลังมากกว่าที่เราคิดเยอะเลย ทีนี้ก็มาถึงส่วนสุดท้ายแล้วค่ะ มีอุปนิสัยเดียว คือข้อ เจ็ด ลับเลื่อยให้คมอยู่เสมอ ชื่อเปรียบเปรยได้น่าสนใจมาก ทำไมต้องลับเลื่อยคะ
ครับ ที่มาของคำเปรียบนี้ วิดีโอเขาเล่าเรื่องคนตัดไม้ที่พยายามโค่นต้นไม้ใหญ่อยู่นะครับ เขาเลื่อยเลื่อยเลื่อยแบบหามรุ่งหามค่ำเลย แต่ต้นไม้ก็ไม่ค่อยล้มสักที และเขาก็เหนื่อยมาก มีคนเดินผ่านมาแนะนำว่าทำไมไม่หยุดพักแล้วลับคมเลื่อยก่อนล่ะ แต่เขาตอบว่าไม่มีเวลาหรอก ยุ่งจะตายอยู่แล้ว ซึ่งฟังดูก็แปลกๆ ใช่ไหมครับ อุปนิสัยที่ เจ็ด ก็เหมือนกัน คือการที่เราต้องตระหนักว่า ตัวเราเองนี่แหละ คือเครื่องมือที่สำคัญที่สุดในการสร้างผลลัพธ์ในชีวิต เราเลยต้องสละเวลาอย่างสม่ำเสมอเพื่อลับคม หรือพูดง่ายๆคือดูแลรักษา พัฒนาตัวเองในทุกๆ ด้าน เพื่อให้เรายังคงมีประสิทธิภาพ มีพลังรับมือกับเรื่องต่างๆ ได้อย่างยั่งยืนครับ
แล้วต้องลับคมด้านไหนบ้างคะ มันมีกี่ด้าน
ครับ หนังสือกับวิดีโอสรุปเขาแบ่งเป็น สี่ มิติสำคัญที่เราต้องดูแลให้สมดุลกันครับ คือ หนึ่ง. ร่างกาย physical ก็เรื่องกินอาหารดีๆ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ พักผ่อนให้พอ จัดการความเครียด สอง. สติปัญญา mental การเรียนรู้อยู่เรื่อยๆ อ่านหนังสือดีๆ เขียนบันทึก วางแผน เปิดรับความคิดใหม่ๆ สาม. สังคมอารมณ์ social emotional การสร้างและดูแลความสัมพันธ์ที่ดี อันนี้ก็เชื่อมกับ Habit สี่ ห้า หก เลย การเข้าใจคนอื่น การช่วยเหลือคนอื่น สี่. จิตวิญญาณ spiritual อันนี้อาจจะหมายถึงการทบทวนคุณค่า เป้าหมายชีวิต เชื่อมกับ Habit สอง การทำสมาธิ การอยู่กับธรรมชาติ การชื่นชมศิลปะ ดนตรี หรืออะไรก็ตามที่มีความหมายกับเรา การลงทุนเวลาเพื่อลับเลื่อยทั้ง สี่ ด้านนี้สม่ำเสมอ มันไม่ใช่เรื่องเสียเวลานะครับ แต่มันจำเป็นมากเพื่อให้เราใช้ชีวิตทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีพลัง มีความสุขในระยะยาวจริง ๆ
เข้าใจชัดเจนเลยค่ะ เป็นการดูแลตัวเองแบบครบวงจรจริง ๆ นะคะ นอกจากเนื้อหาหลักๆ ของ เจ็ด อุปนิสัยแล้ว ในวิดีโอเขาเหมือนจะมีข้อสังเกตเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวหนังสือต้นฉบับด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คือผู้จัดทำวิดีโอเขาให้ข้อสังเกตไว้นิดหนึ่งว่าสำหรับบางคนเนี่ย ตัวหนังสือ เจ็ด อุปนิสัยฉบับเต็มๆเลย อาจจะรู้สึกว่าอ่านยากนิดหน่อย คือเพราะรายละเอียดมันเยอะ เนื้อหามันแน่น แล้วก็อาจจะใช้ภาษาหรือสไตล์การเขียนที่เอ่อค่อนข้างเป็นทางการ หรืออาจจะไม่ได้กระชับปุบปั๊บเหมือนหนังสือ How to ยุคใหม่ๆ บางเล่ม
อืม ซึ่งก็อาจจะจริงนะคะสำหรับบางคน แต่ในทางกลับกันความละเอียดลึกซึ้งนั่นแหละ อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้มันยังคงคลาสสิกมาถึงทุกวันนี้หรือเปล่าคะ
เป็นไปได้มากเลยครับ ความลึกของแนวคิด มันอาจจะต้องใช้เวลาทำความเข้าใจ ตกผลึก เชื่อมโยงกับตัวเองจริง ๆ การที่มีคนมาสรุปประเด็นสำคัญให้ อย่างในวิดีโอที่เราคุยกันอยู่นี่ ก็ถือว่าดีมากๆเลยครับ เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีทำให้เราเห็นภาพรวม จับแก่นได้ง่ายขึ้น ซึ่งมันก็อาจจะกระตุ้นให้เราแบบว่า เออ อยากไปอ่านเพิ่ม หรืออยากลองเอาไปใช้ดูบ้าง
เห็นด้วยเลยค่ะ ดีมากๆเลย เอาละค่ะ เราก็ได้สำรวจแก่นสำคัญของ เจ็ด อุปนิสัยจากวิดีโอสรุปกันมาพอสมควรแล้ว ถ้าจะให้สรุปเป็นภาพรวมสุดท้ายเลย ทั้งหมดนี้มันบอกอะไรกับเราคะ
ครับ ถ้ามองภาพใหญ่ ๆ เลยนะ เจ็ด อุปนิสัยนี้ มันคือหลักการที่ทำงานเชื่อมโยงกันหมดเลย เป็นเหมือนแผนที่นำทางที่พาเราเดินทางจากจุดที่ต้องพึ่งพาคนอื่น dependence ไปสู่จุดที่พึ่งพาตัวเองได้อย่างแท้จริง independence อันนี้คือผ่าน habit หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ก้าวต่อไปอีกสู่การพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันอย่างสร้างสรรค์ interdependence อันนี้ก็ผ่าน habit สี่ ห้า หก โดยมี habit เจ็ด คือการลับคมเนี่ย เป็นกระบวนการที่คอยดูแลหล่อเลี้ยงอุปนิสัยอื่น ๆ ทั้งหมด ให้มันพัฒนาไปเรื่อย ๆ มันคือการเปลี่ยนแปลงจากข้างในสู่ข้างนอก inside out approach อย่างแท้จริงเลยครับ
แล้วก็ดูเหมือนว่ามันไม่ใช่แค่การปรับพฤติกรรมผิวๆด้วยนะคะ แต่เป็นการเปลี่ยนที่วิธีคิดเราเลย
ถูกต้องครับ จุดสำคัญที่สุดที่ทั้งวิดีโอ ทั้งหนังสือเน้นย้ำเลยคือ อุปนิสัยพวกนี้มันไม่ใช่แค่เทคนิคหรือเคล็ดลับนะครับ แต่มันเป็นการเรียกร้องให้เกิดการเปลี่ยนแปลงกระบวนทัศน์หรือ paradigm shift เลย คือเปลี่ยนมุมมองพื้นฐานที่เรามีต่อโลก ต่อตัวเอง ต่อความสัมพันธ์ ต่อหลักการใช้ชีวิต ซึ่งการเปลี่ยนแปลงลึกๆ ขนาดนี้ มันต้องอาศัยความเข้าใจ ความตั้งใจ แล้วก็การฝึกฝนต่อเนื่องจริง ๆ ไม่ใช่ทำแป๊บๆ แล้วจะได้เลย มันคือการเดินทางของการเติบโต พัฒนาตัวเองที่ไม่มีวันจบสิ้นจริง ๆ ครับ
เป็นการเดินทางที่ทั้งท้าทายแล้วก็น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ สุดท้ายนี้ก็อยากจะชวนให้ลองคิดตามกันดูนะคะว่า จากทั้ง เจ็ด อุปนิสัยที่เราคุยกันไปเนี่ย มีข้อไหนที่ฟังแล้วรู้สึกว่า อืม โดนใจจัง หรือรู้สึกว่าใช่เลย อันนี้แหละที่เราต้องปรับปรุงเป็นพิเศษ หรือบางทีอาจจะมีข้อไหนที่เราคิดว่า เออ เราก็ทำได้ดีอยู่แล้วนี่นา แต่พอได้ฟังมุมมองที่มันลึกขึ้น อาจจะเห็นอะไรใหม่ ๆ ที่น่าจะเอาไปต่อยอดได้อีก ลองเอาคำถามพวกนี้ไปคิดทบทวนดูนะคะ อาจจะเจอจุดเริ่มต้นที่ดีในการลับเลื่อยของตัวเองก็ได้ค่ะสำหรับการเจาะลึกเนื้อหาจากหนังสือ เจ็ด อุปนิสัยสำหรับผู้ทรงประสิทธิผลยิ่งผ่านการสรุปของช่อง Book for Life ในวันนี้ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์และให้มุมมองใหม่ๆกับทุกท่านนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ